อยู่ดีๆก็มาถามความรู้สึกอ๋อรถคันใหม่
ใช่ใช่นี่ไง background อยู่นู่น background อยู่นู่นนู่นนู่น
นี่นะฮะสีแดงๆนะ
ใช่ใช่
รถคันใหม่ของผม HD ไง Honda ไง
HD Honda
HD Honda
การอยู่ในสังคมนักขี่ที่มีป้ายคลับอยู่ที่แผ่นหลัง มันทำให้คนคนหนึ่งยอมสละบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำงานอะไร ตำแหน่งใหญ่โตแค่ไหน เราจะเก็บมันไว้ที่บ้าน นี่คือวันแห่งการปลดปล่อย วันแห่งการโยนทิ้งบางสิ่งบางอย่าง มีเพื่อนใหม่คือสายลมและมิตรภาพระหว่างทาง นี่คือการเดินทางของผม และนี่คือการเดินทางของเรา ทริปครั้งนี้ก็มีจุดมุ่งหมายจากแคมเปญขายเสื้อไฟโควิด -19 เพื่อระดมทุนช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา 5 ภูมิภาคของประเทศไทย เราได้ตั้งชื่อทริปนี้ว่า ขี่ทำบุญแบบดาวกระจาย ที่เราจะแยกย้ายเงินบริจาคไปแต่ละภูมิภาคครับ และนี่ก็เป็นภาพเพียงส่วนหนึ่งของการเดินทางในครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ตื่นนอนออกจากบ้านตั้งแต่เช้า จุดรวมตัวแรกของเราคือสตาร์บัควังน้อย
เดี๋ยวเรามาดูอาการของคนเก็บกดกันครับเพื่อนๆว่าขี่ฮาร์เลย์ไปเขาค้อด้วยกันมันจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันโย่เฮ้ย เอาละครับเพื่อนๆเห็นไหมตอนนี้แหมบิดมาแป๊บเดียวผมก็จะถึงที่หมายแล้วนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือ <laughs> ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงนี้มันมีสตาร์บัคไหมอ่ะตรงวังน้อยเนี่ย นี่กูเลยสตาร์บัคหรือเปล่าวะเอาเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไปเลยครับ โอ้ เอาละเพื่อนๆครับอย่างในที่สุดเราก็เจอเพื่อนเจอฝูงกันแล้วนั่นไง นั่นไง โอ้สีใหม่จำเลยอ่ะโห
ไปลงคงกระพันครับผม
เอาเพื่อนๆตอนนี้เรากำลังรวมพลังกันแล้ว
คนเลี้ยวซ้ายลพบุรีใช่ไหมตรงสามแยกลพบุรีแล้วที่เลยบายพาสมาแล้วอ่ะ แล้วมันจะตรงไปอีกหน่อยที่ทางตรงหน่อยแล้วก็มันจะมีปั๊มปตท
ที่มันเลี้ยวซ้ายไปลพบุรีมันเป็นสามแยก
ใช่ใช่เราตรงไปแล้วตรงไปมันจะมีปั๊มปตทอยู่กลางทาง
โอเค
ต้องเร็วมากกว่านี้ต้องเร็วมากกว่านี้มันรู้บอกอย่างเงี้ย ไม่เร็ว
ช้าไม่รอพังทิ้งไปเลยไปเลย
ทำบุญแบบดาวกระจายแล้วขี่แบบดาวกระจายด้วยหรือเปล่าครับ
ดาวกระจาย โอ้ยดู ขี่แบบดาวกระจาย นี่ Sportster S คันนี้แรงนะเพื่อนๆจะไม่ได้ไปหัวเชียว ปอเตอร์ CVO มาแล้ว Sportster CVO โอ้โห โคตรมันว่ะเพื่อนๆ โคตรมันแล้วตามไม่ทันด้วย ไหนบอกขี่120วะพี่เป้โกหกไม่ว่า
ต้องเร็วมากกว่านี้ต้องเร็วมากกว่านี้
เดี๋ยวดูทางข้างหน้านะเพื่อนๆนะ มาเขาคอต้องผ่านตรงนี้เว้ยเพื่อนๆ ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
โอ้แจ๋วเลยเพลงนี้
เพลงนี้แจ๋วเลย เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่เราอยู่ที่ไหนแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วนะ โอเคตอนนี้เราก็อยู่ <laughs> ที่ไหนไม่รู้ แต่ว่าอีก80 โลถึงเขาค้อ แล้วนี่ครับเพื่อนๆ ข้างหน้าเราเนี่ยคือพี่กายนั่นเองนะพี่กายเพิ่งออกรถไกด์มาได้ประมาณ2 สัปดาห์ วันนี้ก็มา test run ครั้งแรกเลยนะวันนี้ เดี๋ยวขี่ไปสักพักให้พี่กายโบกไม้โบกมือใส่กล้องให้คนดูให้ชาวเนโคให้ชาวฮาเล่ได้ดูความเท่ความหล่อของเขากันสักหน่อย นะครับ ความฮามันเกิดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนนี้รู้สึกว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ฝนตกอีกแล้ว โอ้ยถ้าตกหนักมากก็อาจจะไม่ได้ record ไว้ให้ดูเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่ากล้องอาจจะน็อกได้นะครับเพื่อนๆโอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย no มาเลยฝนตก ไอ้เหี้ย โอ้เชียด ช้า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  ฝนตกแล้วจ้าฝนตกแล้ว bye bye นะจ๊ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอนน้ำแห้งนะจ๊ะ ลาก่อน
และหลังที่ฝนได้ตกอยังหนักหน่วง พวกเราก็กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง หลายคนก็ได้พักรถหาที่หลบฝนกันอย่างอลหม่าน กับกายรัชชานนท์ที่มาหลบฝนเป็นเพื่อนกับเรา
พูดความรู้สึกหน่อยพี่
ความรู้สึกนะฮะ อะไรวะความรู้สึก อยู่ดีๆก็มาถามความรู้สึก อ๋อ รถคันใหม่
ใช่ใช่นี่ไง background อยู่นู่น background อยู่นู่นนู่นนู่น
นี่นะฮะ สีแดงๆนะ
ใช่ใช่
รถคันใหม่ของผม HD Honda เลย
HD Honda
HD Honda ใช่คันนู้น
โน้นโน้นโน้น
ลงไป AP Honda ส่งมาให้ที่บ้านเลยอีกคันนะบอกเอ้าอยากได้ใช่ไหม
ดีโอ้คนละเรื่องคนละ
เขาบอกรถไกลไม่เมื่อย
เขาบอกรถไกลไม่เมื่อย
แต่ปวดเลย
ไม่จริง <laughs> ก็เมื่อยอยู่ดี แต่ว่ามันแบบมันดีกว่าเยอะ มันเมื่อยน้อยกว่าเยอะ
คันเก่า
เพราะว่ามันมีอย่างคนข้างหน้าผมเนี่ยขับ Sportster เขาต้อง ยืดขา ยืดขาอยู่อย่างเงี้ย
ใครก็ไม่รู้เนาะ
เออใครไม่รู้ไม่รู้ แต่ยืดยืดไปเรื่อยๆยืดยืดยืดทั้งทางเลย
อันนี้นี่คือเพิ่งศึกมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ซื้อออกมาเฉยๆเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่
หมอปลาเพิ่งไปช่วยมาหมอปลาเพิ่งไปช่วย
อะไร
หนีกิจนิมนต์มา
ที่จะไปทุบศาลที่ไหนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้โห ไหลมาอย่างเท่เลย ไหลมาอย่างเท่เลยหมวกกันน็อกหล่นโอ้โห โอ้มาแต่งใครวะเนี่ย ถึงแล้วโอ้โหมากันเต็มเลยวะ นี่เราไปดู อันนี้มีใครเกมเหรอมีคนเกมเหรอ
ทำไมครับ
เนี่ยตำรวจเต็มเลยอ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ผู้รับมอบ
อ๋อ
นี่ไม่ใช่ตำรวจนะเนี่ย
อ๋อ นึกว่ามีคนเกม อันนี้มาดูพี่กาย สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่กายเกมแล้วโหโดนล็อกเต็มเลยพี่โอ้พี่เป้เอาไงดีเนี่ยต้องช่วยเหลือเขายังไงดี
โดนล็อกยังไงครับ
นี่ไงโหตำรวจเต็มเลยเจ้าหน้าที่สืบโอ้โดนคนรถอีกโอ้ตาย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  <laughs> อันนี้ก็คือของที่เราจะมาบริจาคกัน
คุยกับใครพี่
คุยคนเดียว นี่คนดูเนี่ยต้องดูพี่เยอะมากเลยนะ เราต้องให้ คนดูได้รู้ว่าการรัชชานนท์ตัวจริงเนี่ยหล่อแค่ไหน
ครับ
อัดอยู่อัดอยู่ เราต้องแบบเลียวๆไม่ให้พี่รู้ตัวหรอก
สายโคราช
เฮ้ย นี่มันช่องการ KFC อ๋อ JKB โอ้ย ไปไหนมาเนี่ยคุณโอ้นี่โกโปรรุ่นใหม่ด้วยเนี่ย
รุ่นใหม่นะ
ผมขอไปอยู่ช่องคุณได้ไหม
เราไม่ได้ขาย6 เดือนมันก็รุ่นเก่านะ
เรายุบ TBR ไปอยู่กับ JKB ได้ไหม
รวมกันได้ไหม
เจอ TBR ยังใช้โกโปร 7 อยู่เลย
เมื่อกี้นั่งกินส้มตำเห็นพี่แก้วขับผ่าน
<laughs> ร้อนชิบหายถอดก่อน
3 2 1 อาจารย์ครับขอรูปนะครับ1 2 3ขอ1 2 3เฮ่ครับ
การทำบุญก็เป็นแค่ข้ออ้าง ที่พวกเราจะออกมาขี่รถกันอย่างเกลื่อนกลาดถนน มันก็อาจจะจริงอย่างที่คุณว่าก็ได้ แต่อย่างน้อยๆเราก็คิดจะลงมือทำอะไรบางอย่างให้สังคมบ้าง ไม่เป็นไรหรอกครับ ให้คุณได้มอง ให้คุณได้คิด ให้คุณได้ตัดสินใจ เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกัน รักไม่เหมือนกัน เลือกไม่เหมือนกัน และนี่คือทางที่เราเลือก
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราแล้วนะครับนี่กำลังจอดรถกันอยู่นะครับนี่
อยากเปียกฝน อยากขี่รถลุยฝน ทำไมไม่เจอฝนวะ
นี่มีรถเต็นท์ด้วยนี่ นี่เล่นมุกปะเนี่ย เออถ่ายไปอยู่ถ่ายอยู่ เต็ม หาเจอยัง พี่เคยดูนี่ป่ะไอ พี่เกาะล่องน้ำไป เนี่ย เกาะล่องน้ำไป
หายไปเลย หน้าเพเฟกเลย
เราเมื่อกี้เราดูทาคุมิมาดิลงล่องน้ำไปเลย
ตอนแห้งๆก็ขี่ไม่เป็นข้างบนเลยตอนฝนตกขึ้นข้างบนก็เฉะเป็นครก เพื่อ ขี่ด้วยฝนทำไมเนี่ย
ผมว่าภาพตอนนี้สวยแน่เลยพี่บอม เอ้ย แองอินเดียแดงเว้ย308
มาเลย
โอ้ยพี่วิวสวยจริงว่ะพี่บอม
แจ่มเลย
เนี่ยในกล้องไอโฟนโคตรสวยเลย ครับ
308
308จะอยู่ผ่านหลังนี้ไปครับเดินผ่านหลังนี้ไปครับ
มานี่ โอ้ห้องติดกันเลย
306อะ306เนี่ยเจ็ดเดี๋ยวเจอนี่ไงพี่บอมนี่ไง
โอ้ยแจ๋วเลย
โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ เดี๋ยวคืนนี้เรามีอะไรกันบ้างพี่โอ้
สวิงครับ
ห้องเอาว่ะห้องเอาว่ะเอาว่ะ โคตรได้
ก็บอกแล้วว่าพี่อยู่ห้องสูตร
เชี่ยโคตรได้
พี่อยู่ห้องสูตรบอกแล้ว
โคตรได้อารมณ์อ่ะ พี่กับผมไปคืนนี้มีปล่องไฟด้วย
ห้องก็บอกแล้วว่าอยู่ห้องสูตรเชื่อยัง
เชี่ย
ไม่มีใครเชื่อเลยว่าเราอยู่ห้องสูตร
เชี่ยโคตรเอาอ่ะ เชี่ย
ทุกอย่างมาซื้อได้ด้วยเงินด้วยแก้ว
นี่เรานอนมาเป็นคู่รักเลยนะ
ทุกอย่างมาซื้อได้ด้วยเงินด้วยแก้ว
นอนเป็นคู่รักเลยนะ
เจ๋งว่ะ เรามาคนอื่นเป็นห้องนะ
เฮีย พี่บัง พอถ่ายตีนตัวเองแล้วแบบกล้องทิวขึ้นไปเฮียแม่งแบบ เฮียอะไรวะเนี่ย นี่เลยงานนี้ก็ต้องตบมือให้เขาคนนี้แหละครับ
เหนื่อย
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหม
เหนื่อยไม่เหนื่อยปวดหัว
นี่แหละก็เดี๋ยววันหลังเราก็ไป ถล่มคนอื่นต่อไง
ใช่ไหม
มันก็วนกันไง
ไม่ได้
พี่การ อธิบายเรื่องนี้หน่อยทำไมงานนี้เราถึงเป็นเจ้าภาพ
ก็มาที่เพชรบูรณ์ครับผม
แล้วเราเป็นคน
เพชรบูรณ์ครับ
เป็นคนเพชรบูรณ์
ใช่ครับรับจบครับ เรารับจบ
ก็เหมือนว่าถ้าสมมุติว่าผมอยู่รังสิตแล้วแห่กันมารังสิตก็ต้องมีคนดูแลหน่อย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราก็นี่เป็นเพชรบูรณ์เนาะ
เราก็ต้องดูแลเราอยู่ในพื้นที่อะไรเงี้ยครับ
เราดูปกติเราดูแลอยู่กี่คนอ่ะ
เพชรบูรณ์มีคนเดียวครับ
ไม่หลุดเลยนะ ไม่ดูแลกี่คนวันนี้ดูแลกี่คน
วันนี้ดูแลหลายคนครับมากันกี่คนมาเป็นร้อยอ่ะ มาเป็นร้อยวันเนี้ย
308
แล้วปกติเราดูแลกี่คน
เอาแล้วไงห้อง
มีเมียคนเดียว มีเมียคนเดียวมีลูกคนเดียว
พูดแบบนี้สงสัยถ้าจะอยู่ยากแล้ว
เมาแล้ว เมาแล้ว ตบมือตบมือ ตบมือ รัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะแล้วขนาดไหน อยู่ในรถพี่นอนอยู่ในรถ
ปั้นปึงกันเรื่องใด ขอเธอจงเข้าใจ ไม่เคยรักใคร
ตึกอะไรตึกอะไรตึกเจ็ดอยู่ไหนเนี่ย
ตึกเก้า
แก้วอยู่ข้างล่างขึ้นมาส่งไง
อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นแก้วมันต้องเดินผ่านตึกเจ็ดเชื่อผมดิ
แก้วรอแป๊บนึง
ผมว่าตึกเจ็ดอยู่นู่นได้ข่าว
ใจร้ายที่เพ่งเลย
ใจเย็น อันนี้ตึกเก้า
คว้าไวมาก
ตึกแปด
พุ่งขนาดนี้ยังคว้าได้ ยอมแล้ว โอเค
เขา
ไป
7 1 1 แก้วดูแล
พี่เหนื่อยเลย สวัสดีครับพี่
อ้าวไปแล้วเหรอ
สวีททีม
ครับพี่
และ TBR EP ต่อไปพบกับการเติมเต็มความฝัน กับไอ้หนุ่มเรนเจอร์ที่มาออก Low Rider คู่ใจคันใหม่
วันนี้เราจะมาออก Low Rider กันครับที่ศูนย์ AS Harley Davidson วิภาวดี เพลงร้องไงนะ ได้ยังอะ Low Rider กูได้ยังอะได้ยังอะได้ยังอะ Low Rider กูได้ยังอะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราคือเก่า